สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ นี่เป็น EP 3 นะคะ อินทผลัมสวนน้องนิวค่ะ วันนี้นะคะ จะนำเสนอโคเนซี่นะคะ เป็นพันธุ์กินสดสีแดงนะคะ ต้นสำหรับต้นนี้นะคะ ซื้อมาในราคา 6,500 ค่ะ เป็นต้นที่เขาล้อมมานะคะ เราเอามาปลูกได้ 6 เดือนค่ะ ลงดินวันที่ 21 สิงหาคม 2562 นะคะ สังเกตว่าน้องเขา พักฟื้นตัวกำลังเก็บสะสมอาหารนะคะ นี่ก็เพิ่งลงดินได้ 6 เดือนนะคะ สังเกตดูเขามีหน่อเล็กๆด้วยข้างล่างนะคะ ค่ะ ด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงเราเลยไม่เอาหน่อออกนะคะ เราก็จะเลี้ยงควบคู่ไปกับต้นแม่เขาเลยนะคะ ลองมาดูนะคะว่าอีกสักประมาณ1ปีนะคะ คาดว่าคงได้กินและก็ได้เห็นผลโคเนซี่สีแดงนะคะ อีกยังมีอีกต้นหนึ่งนะคะ สำหรับแถวนี้นะคะจะเป็นโคเนซี่หมดเลยนะคะ เนื้อเยื่อจากแลบ DPD นะคะ อีกต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะคะพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะลำต้นเกือบจะ30 เซนแล้วนะคะ เกือบฟุตหนึ่งแล้วนะคะต้นนี้ก็ เขาล้อมมาซื้อในราคา 6,500 นะคะ แต่ว่าต้นนี้จะได้กำไรแล้วนะคะ มีหน่อให้แล้วนะคะ2หน่อนะคะ เราไม่เอาหน่อออกนะคะ เราก็จะค่อยๆอนุบาลนะคะ เลี้ยงไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ คาดว่านะคะ ไม่เกินปีหน้านะคะ เพราะว่าอายุหน่อที่เขาล้อมมาก็2 ปีกว่านะคะ แต่อายุที่เรานับลงดินเนี่ย ก็ได้แค่6 เดือนนะคะ ต้นนี้สูงกว่าคุณแม่แล้วนะคะ ก็จะประมาณเกือบ2 เมตรนะคะ ก็เป็นความ ภาคภูมิใจนะคะ มาดูหลังเลิกงานนะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่2นะคะ มีนาคม 2563 นะคะ ก็หลังจากเลิกงานก็แวะมาดูน้องเขาทุกวันนะคะ เดี๋ยว ยังมีโคเนซี่ที่ต้นสวยๆอยู่ติดกับบ้านเลยนะคะ อยู่หน้าบ้านโคเนซี่นี่จะเป็นพันธุ์ที่พิเศษนะคะ ก็คือนอกจากที่เขาจะออกลูกตามฤดูกาลเหมือนบาฮีทั่วไปเหมือนอินทผลัมกินสดทั่วไปแล้วนะคะ เขาจะเป็น อินทผลัมทวายก็คือสามารถออกลูกให้เราชื่นชมให้เราลิ้มลองได้ทั้งปีเลยนะคะ ถ้าเผื่อข้อแม้ที่ว่าต้นเขาสมบูรณ์นะคะ ให้ปุ๋ยให้น้ำ นะคะ ให้เขาสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวก็รอดูนะคะว่า จะเห็นผลผลิตในอีกกี่เดือนกี่ปีข้างหน้านะคะ แต่ต้นนี้นะคะโคนต้นเขา 30% แล้วนะคะ คาดว่าไม่เกินปีหน้าคงได้ลิ้มลองนะคะ แล้วก็จะพยายามฟูมฟักรักษาเขานะคะ ให้เขาออก ผลผลิตให้เราได้ชื่นชมตลอดทั้งปีนะคะ อันนี้ก็คือโคเนซี่อายุ 6 เดือนหลังลงดินนะคะ แต่อายุ ต้นเขาจริงๆ เขาล้อมมาก็2 ปีกว่านะคะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย